สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันที่ 24 แล้วนะคะ เหลือไม่กี่วันแล้วกับแพ็กเกจ LPF ที่คุณก้องอัครรัตน์นิติพลได้เปิดโอกาสให้ พวกเราที่อยากมีหุ้นส่วนกับบริษัทอินดีมโฮลดิ้งนะคะ ก็เหลือไม่กี่วันแล้วนะคะ เพื่อนๆทุกคนที่อยากมี หุ้นส่วนกับคุณก้องนะคะ อยากถือหุ้นร่วมกับคุณก้องกับ ผู้บริหารทุกคนของอินดีมนะคะ ตอนนี้รีบเลยนะคะ เหลือแค่ 8 วันแค่นั้นเองนะคะ ที่ โปรโมชั่น LPF นี้จะหมดนะคะ ใน หุ้น 200 หุ้นนี้ก็จะมี 5 บริษัทด้วยกันนะคะ ที่เข้าร่วมหุ้นอยู่ในหุ้นของ LPF นี้นะคะ ก็มี บริษัทอินดีมกรุ๊ปของเรานะคะก็คือบริษัทแม่ของอินดีมโฮลดิ้งนะคะ แล้วก็มีบริษัทผลิตกัญชงกัญชา แล้วก็บริษัทคริปโตของคุณจีรยุทธ์นะคะ แล้วก็มีบริษัท ผลิต แพทย์ผลิต แพทย์สมัยใหม่นะคะ แล้วก็ บริษัท ผู้สูงอายุนะคะ เนี่ยค่ะ 5 บริษัทที่เราจะเข้าไปร่วมหุ้นกับอินดีมโฮลดิ้งนะคะ เป็นธุรกิจที่เรา เข้าไปถือหุ้นกับคุณก้องโดยที่เราลงทุนแค่ 39,000 เองค่ะ เราก็ได้ถือหุ้นกับคุณก้องแล้ว 200 หุ้นนะคะ สุดยอดไหมคะ แล้วเรายังได้ point อีก 1,500 point นะคะ point นี้ในอนาคตเราก็สามารถไป ซื้อเป็นเหรียญเปลี่ยนเป็นเหรียญ ดิจิตอลได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเหรียญอะไรที่ บริษัทอินดีมจะทำขึ้นมานะคะ ในอนาคตภายภาคหน้าจะสามารถทำรายได้ให้เราอย่าง มหาศาลเลยนะคะ จาก ผู้ที่มี ประสบการณ์ทางด้านธุรกิจอย่างประธานบริษัทของเรานั่นก็คือคุณก้องอัครนิพนธ์นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน อยาก ทำงานออนไลน์ อยาก ปลดล็อกชีวิตนะคะ อยากมีธุรกิจของตัวเองนะคะ หรือว่าอยากมีหุ้นที่ว่าเราลงทุนแค่ 30,000 กว่าบาทนะคะ แล้วเราได้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทไปใช้ แต่ว่าเราได้หุ้นมาฟรีๆเลยนะคะ ถ้าสนใจทักมาหามดได้นะคะ สอบถามมดและมดจะพาเพื่อนๆปลดล็อกชีวิต ปลดล็อกหนี้เน่าๆได้นะคะ มดขอฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดี